เครื่องเล่นคาราโอเกะ AJ นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับนี่ครับ เป็นคาราโอเกะแบบฮาร์ดดิสนะครับ นี่ครับใช้งานได้ปกตินะครับ เป็น AJ TKR-303T นะครับมีรีโมทนะครับ นี่ครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เป็นเครื่องเล่นคาราโอเกะนะครับ ตัดเสียงร้องได้นะครับ นี่ครับ นี่เปิดเสียงร้องนะครับ นี่ครับ นี่ตัดเสียงร้องนะครับตัดเสียงร้องได้นะครับ เครื่องเล่นคาราโอเกะ AJ นะครับ สภาพสวยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับขาย 2,500 บาทนะครับสนใจโทร 0815851998 ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ